ปิดตำนาน 30 ปีรุกหาดเลพัง สู่ความสำเร็จมอบความสุข คืนหาดเลพังให้ชาวภูเก็ต ย้อนกลับไปในปี 2544 องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล แจ้งความประสงค์ต่ออำเภอถลาง เรื่องขอสงวนที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ประเภทที่รกร้างว่างเปล่า บริเวณชายหาดเลพัง หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 6 ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เพื่อใช้เป็นที่สาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน จากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศที่ถ่ายไว้เมื่อปี 2510 กับภาพในปัจจุบัน พบว่าพื้นที่หาดเลพังเป็นพื้นที่งอกใหม่ไปในทะเล ที่แห่งนี้จึงถือเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ต่อมาในปี 2545 จังหวัดภูเก็ตได้เห็นชอบให้อำเภอถลางดำเนินการสงวนห่วงห้ามที่ดินบริเวณนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์ จากนั้นอำเภอถลางจึงได้ปิดประกาศให้ทราบทั่วกันว่าบริเวณชายหาดเลพังหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 6 จำนวน 178 ไร่เป็นพื้นที่สงวนห่วงห้าม แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐต้องเจอกับปัญหา เนื่องจากมีผู้คัดค้านการสงวนห่วงห้ามจำนวน 9 ราย และได้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลจำนวน 7 ราย โดยเป็นโจทยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐจากหลายหน่วยงาน และกระบวนการฟ้องร้องยาวนานเป็นเวลาหลายปีศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้พื้นที่พิพาทเป็นที่ดินของรัฐ และให้ผู้คัดค้านย้ายออกจากพื้นที่ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในปี 2560 จังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการจัดทำแผนที่แนบท้ายประกาศการสงวนห่วงห้าม และพบว่าในพื้นที่ที่จะสงวนห่วงห้ามด้านทิศเหนือ มีการออกโฉนดที่ดิน 3 แปลง ทำให้ภาครัฐต้องต่อสู้คดีกับผู้คัดค้านกลุ่มใหม่ เรื่องราวยืดเยื้อไปอีกหลายปี จนพบว่าเป็นการออกโฉนดที่ดินไปโดยไม่ชอบ และต่อมาได้มีการเพิกถอนโฉนดที่ดินทั้ง 3 แปลงเรียบร้อยแล้ว และในปี 2561 ยังพบมีผู้ยื่นคำร้องศาลอีก 5 ราย อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินบางส่วนในพื้นที่พิพาท แต่ศาลอุทธรณ์ภาค 8 มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ว่าผู้ร้องยื่นคำร้องขอต่อศาลชั้นต้น หลังจากศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้ว ว่าที่ดินพิพาทเป็นของรัฐ ให้ยกคำร้อง เรื่องราวดำเนินมาถึงบทสรุปในปี 2565 จังหวัดภูเก็ตส่งเรื่องราวให้กรมที่ดิน โดยระบุเนื้อที่ที่จะสงวนประมาณ 172 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา ตามผลรังวัดใหม่
รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ภาครัฐเข้ามาช่วย ดึงหาดนี้ให้มาเป็นปกติเมื่อแต่ก่อน
มันก็ดีนะดีที่สุดเลย ได้ ชาวบ้านทำมาหากิน
ก็ดีใจจ้ะ คนพื้นที่จะได้ออกมาเที่ยวหน้าหาดได้จ้ะ
หลังจากที่ภาครัฐเข้ามาจัดการ ชาวบ้านก็มีความ สบายใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทางภาครัฐก็มีการปักป้ายเตือนนะครับว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ การใช้ประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายที่จะได้ใช้พื้นที่ ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
แม้จะพบอุปสรรค โดนท้าทาย และโดนฟ้องร้อง แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐ และประชาชนที่เกี่ยวข้อง ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี ทำให้วันนี้จังหวัดภูเก็ตและกรมที่ดิน ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย ประสบผลสำเร็จในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน สามารถทวงคืนพื้นที่จากผู้ครอบครองที่ผิดกฎหมาย รักษาที่ดินของรัฐ และส่งมอบชายหาดเลพัง 172 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา คืนสู่ชาวภูเก็ต เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างมีความสุขและยั่งยืนสืบไป